มาดูเรื่องคุณทักษิณนะครับวันนี้ศาลรับคำร้องอัยการขอขยายเวลายื่นอุทธรณ์คดี 112 ของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณนะครับจนถึงวันที่ 19 ธันวาคมนี้ที่ศาลอาญารัชดาหลังจากที่ครบกำหนดเวลาการขยายอุทธรณ์ครั้งที่ 2 คดีที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญา 8 เป็นโจทยื่นฟ้องนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และพรบคอมพิวเตอร์ในวันนี้ปรากฏว่า 19 พฤศจิกายนซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนครบกำหนด 2 วันพนักงานอัยการเจ้าของสำนวนได้เดินทางมายื่นคำร้องต่อศาลอาญาเพื่อขอขยายระยะเวลาการยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาเป็นครั้งที่ 3 โดยระบุเหตุผลความจำเป็นเพื่อให้การร่างคำร้องอุทธรณ์เป็นไปอย่างรอบคอบรัดกุมป้องกันข้อผิดพลาดในการตรวจทานเรียบเรียงคำอุทธรณ์ให้สมบูรณ์ที่สุดจึงขอขยายเวลาเป็นครั้งที่ 3 โดยศาลอาญาได้พิจารณารับคำร้องดังกล่าวแล้วนะครับแล้วก็เห็นควรอนุญาตให้ขยายระยะเวลาการอุทธรณ์ต่อไปอีก 30 วันโดยกำหนดวันสุดท้ายในการยื่นอุทธรณ์คือวันที่ 19 ธันวาคมนี้ครับ